ก็มีความใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กว่าเนี่ยฉันอยากทำให้แบบว่าร้านเราเนี่ยไม่ใช่แค่ร้านเล็กๆอยู่ตรงนี้นะอยากให้ร้านเราใหญ่ให้ได้เลย
อาหารจีนมันต้องสั่งเยอะอย่างนี้คือคนเดียวไงก็ไม่หมด
ใช่ใช่เราทำไงให้เขารับรู้เลยว่ามาหาเราได้ทุกวัน
อ๋อ
เพราะร้านเราต้องการเต็มทุกวันไม่ต้องการเต็มแค่วันเทศกาล
โหทำไมมันถึงใหญ่โตขนาดนี้ครับพี่มุ้ย
ตอนที่ขยายฮั่วเซ่งฮงติ่มซำอะไม่อยากทำให้แบบฮั่วเซ่งฮงติ่มซำที่เป็นแมสทำไมจะต้องกินแต่เบอร์เกอร์ซาลาเปามันก็เหมือนเบอร์เกอร์มีแป้งมีเนื้อสัตว์มิก็เลยคิดว่าร้านซาลาเปาเนี่ยน่าจะตอบโจทย์ได้
นี่มันคือมิติใหม่ของฮั่วเซ่งฮงที่เขาเติบโตไปโดยที่คุณไม่รู้เลยว่าเขามีขนาดนี้เนี่ย